สวัสดีครับผมพีเพนะครับ วันนี้ผมจะมา แกะกล่องครับ แล้วก็ติดฟิล์มให้ดูครับ เป็นฟิล์มกระจกนะครับของยี่ห้อ Ibywind นะครับ ภายในกล่องนะครับประกอบด้วยนะครับผมอย่างแรกก็คือกรอบครับกรอบช่วยในการติดตั้งครับผมชอบมากครับก็คือมันมีกรอบช่วยในการติดตั้งทำให้เราติดตั้งครับผมง่ายมากครับผมเวลาติดตั้งนะครับผมแล้วก็ต่อมาครับก็คือกาวหยดนะครับเผื่อในกรณีที่ฟิล์มเรานะครับมีแบบว่ามีฟองอากาศอยู่ข้างในนะครับแล้วก็กาวหยดส่วนนี้ครับเป็นในการช่วยเสริมในการติดครับแต่ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับผม นี่ครับ ภายในซองนะครับก็จะมีมาดูกันนะครับ ก็คือสมมุติเราติดเสียหรือว่าเราใช้สำรองก็สามารถนำมาใช้ได้ครับเพราะว่ามันคุณสมบัติก็คือเป็นแผ่นเดียวกันแต่ให้เรามา2ชิ้นก็คือยี่ห้อ Ibywind นี่คือดีมากเลยครับผมก็คือแผ่น แล้วก็อันนี้คือชุดทำความสะอาดนะครับก็คือมี2ชุดนะครับแล้วก็เคปล่าครับก็คือ ดีมากเลยครับแถมเคปล่ามาให้เราอีกผมชอบมากครับเพราะว่าเราไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อครับก็คือเราสามารถนำมาติดได้เลยครับผม ก็มีอะไรครับมีสติกเกอร์เหลือแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือมีอันนี้ด้วยครับผมเห็นไหมครับมีเขาเรียกว่าอะไรครับผมเขาเรียกว่าฟิล์มกันรอยกล้องนะครับผมอยู่ข้างหลังครับเราสามารถนำไปติดได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการติดเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอุปกรณ์ครับว่ามีอะไรบ้าง นี่เพื่อนๆก็ลองสั่งซื้อใน Lazada ใน Shopee JD นะครับส่วนมากนะครับผมก็สั่งซื้อแล้วก็ติดตามแฟนเพจได้ที่แฟนเพจของ Ibywind Thailand นะครับ เดี๋ยวผมขอทำความสะอาดโทรศัพท์ก่อนนะครับนี่โทรศัพท์เห็นไหมครับฟิล์มแตกแล้วก็แกะออกเลยครับผมแกะเสร็จแล้วก็วางเลยครับวางไว้ตรงนี้นะครับ ผมขอแกะ ชุดทำความสะอาดก่อนนะครับ ภายในชุดก็ประกอบด้วยพวก ผ้าของไมโครไฟเบอร์นะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ไว้แปะหน้าจอดูดฝุ่นครับอันนี้ก็เป็นชุดแบบว่าชุดเป็นชุดน้ำนะครับเป็นผ้าชุบน้ำให้เราแตะ บริเวณหน้าจอนะครับ อย่างแรกครับผมแกะเลยครับผม แกะนะครับอันนี้ก็เอาชุดนี้ครับ นี่ครับผมอันนี้ผมจะเริ่มต้นให้ติดให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็เอาไฟมาส่องครับ นี่ครับผมดูใกล้ๆนะครับผมติดให้ดู ใกล้ นี่ครับ เราก็เช็ดไปเรื่อยๆครับผมเช็ดไปจากนั้นนะครับผมเราก็สติกเกอร์เราครับ หรือว่าผ้าเอาผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดก่อนครับ เพราะว่า ฝุ่นมันจะเกาะเราก็ดีๆครับแล้วก็ ลอกสติกเกอร์ออกเลยครับนี่สติกเกอร์ เราก็หาฝุ่นครับแปะเลยครับถึงไม่มีฝุ่นเราก็แปะครับเผื่อว่ามันจะอาจมี นอกสายตาเราหรือว่า เรามองไม่เห็นครับผม นี่นะครับผม จากนั้นนะครับผมนี่ครับตัวสำคัญที่ช่วยในการติดตั้งของเราครับ วิธีติดตั้งครับผมมันจะบอกว่าตัวคำว่า TOP หรือคำว่า top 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 ก็คือบนครับผมก็คือเอาวางไว้ตรงหน้าจอเลยครับ หลังจากเราเสร็จแล้วก็วางไว้เลยครับผมนี่ วางเสร็จก็วางเลยครับผม วางเสร็จปุ๊บ นี่ครับเสร็จแล้วจากนั้นครับก็เอาฟิล์มนะครับผมมา ลอกสติกเกอร์ด้านหลังครับนี่สติกเกอร์นะครับนี่ลอกเลยครับ นี่ลอกปุ๊บเสร็จโคตรง่ายครับขนาดผมไม่ใช่ฝีมือขนาดนั้นผมยังติดได้เลยนะครับให้มันอยู่ตรงขอบพอดีครับนี่ครับผมหลังจากนั้นมันก็จะไล่ครับผมเห็นไหมครับมันก็จะไล่ นี่ครับผม นี่ครับ วิธีการติดเห็นไหมครับมันเริ่มไล่แล้วครับผม ง่ายมากครับวิธีการติด นี่ครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับอย่าไปซีเรียสเลยครับผมง่ายๆครับวิธีแก้ครับผมก็คือ เห็นไหมครับวิธีแก้ ง่ายๆครับดูใกล้ๆครับมันดูใกล้ๆของผมจับตรงนี้ครับ เอาออกนิดนึง เห็นไหมครับ เสร็จแล้วครับในการติด คือมันง่ายมากครับง่ายไหมครับผมง่าย ง่ายๆครับผม เคปลา ก็คือเคปลานี้ ติดง่ายครับผม นะครับ แกะสติกเกอร์ด้านหลังของครับ เคปลามันคือสติกเกอร์ประเภทหนึ่งนะครับผม แบบนี้นะครับ นี่ครับผม นี่ ติดครับจากบนลงล่างเลยครับผม นี่ครับ ปุ๊บนี่ ถ้าเราติดไม่ตรงเราก็สามารถลอกไปแล้วติดใหม่ได้ครับเพราะมันมีสติกเกอร์ครับผมนี่เรียบร้อยครับ ดูได้เลยครับ ผมติดไม่ถึงนาทีครับก็เสร็จครับผมติดง่ายครับ ขนาดผมแบบมือใหม่แบบติดฟิล์มไม่ค่อยเก่งครับตั้งแต่ผมใช้ยี่ห้อ ibywind มาเนี่ยติดรู้สึกจะติดง่ายมากครับผมในการติดฟิล์ม ต่อไปนะครับผมติดเลนส์กล้องครับ เลนส์กล้อง เลนส์กล้องนะครับ นี่เลนส์กล้อง คือทั้งชุดนี่เราไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มครับ ก็คือซื้อครั้งเดียวจบ ข้างหน้าข้างหลังแล้วก็นี่ชุดหนึ่งได้ฟิล์มอีกอันนึงโอ้ไม่รู้จะคุ้มยังไงครับ ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ตามคอนเซ็ปต์ของ PrePlay ครับ คืออันไหนคุ้มๆก็มาแนะนำไปหมดครับผม อันนี้บางคนไม่อยากติดก็ได้ครับผม แต่ผมติดให้ดู ติดง่ายมากครับ แปะก็เสร็จครับผมนี่ เสร็จแล้วครับ เห็นไหมง่ายไหมครับ ง่ายมากในการติดหลังจากนั้นก็เอาผ้าครับ เช็ดไปครับผม เช็ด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  เช็ดเช็ดหน้าจอ เห็นไหมครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทัชให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ต่อมานะครับ ทัชสกรีน นี่ครับผม เห็นไหมครับ ถ้าติดฟิล์มจากโรงงานของยี่ห้อพวก Xiaomi นะครับ ตัวนี้ผมทดลองคือยี่ห้อ Xiaomi Redmi Note 9S นะครับ ก็คือผมติดให้ดู ก็คือ ติดจากโรงงานมาเนี่ยมันหนืดครับ แต่ถ้าเราติดฟิล์มกระจกมาเนี่ย มันลื่นแล้วหน้าจอมันจะคลีนดีนะครับผม ก็คือหน้าจอมันใสครับผม แล้วมันจะแบบว่ามันทัชสกรีนง่ายครับผม นี่ง่าย แล้วแบบขอบมันไม่ค่อยมีขอบรอย แล้วก็ไม่ค่อยมีแบบมีฝ้าบริเวณขอบครับ บางยี่ห้อครับผมติดมา มันจะมีขอบครับ ขอบมันกินเคสง่ายเดี๋ยวผมใส่เคสให้ดูเลยครับผม เห็นไหมครับ บางยี่ห้อครับ เวลาใส่เคสนะครับ มันจะกินขอบ มาดูนะครับว่าจะกินขอบไหม ผมใส่ให้ดูก่อนครับผม ครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ ไม่กินขอบครับ คือออกแบบมาดีมากครับ เห็นไหมครับ ดูใกล้ๆเลยครับ นี่ เยอะๆอันนี้เคสหนาอย่างดีนะครับ ยังไม่กินขอบเลยครับผม เดี๋ยวผมจะทดสอบหน้าจอให้ดูครับว่ามันกันรอยจริงไหม อันนี้ทดสอบแบบเรียวๆเลยนะครับผม ผมจะเอาคัตเตอร์นะครับในการทดสอบครั้งนี้นะครับ โดยการขุดหน้าจอเลยนะครับ มีอะไรที่มันแบบดีกว่านี้ไหมครับผมดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ผมเอาคัตเตอร์ครับผมคัตเตอร์แล้วก็จะเอากรรไกรด้วยครับผมนี่กรรไกรก็มีดูนะครับคัตเตอร์ดูนะครับผม ผมจะแบบขุดๆเลยครับผมเฉียงๆนิดนึง เอาทำไมมันไม่มีรอยครับ บอกครับว่าเขาเคลือบสารกันรอยมาอย่างดีครับ ตามคุณสมบัติของเขาเลยครับว่า สารกันรอยตัวนี้คือเคลือบมาดีมากเลยครับ ไม่รู้จะคุ้มค่าคุ้มราคากว่านี้ไม่มีหรอกครับผมกับยี่ห้อนี้ ดูครับ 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 นี่ดูใกล้ๆครับ ให้ดูใกล้ๆ ดูครับ ผมขุดแบบ เคาะแรงๆ แล้วก็ขุดขุดขุดเคาะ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 ขุด ไปเลยครับผม นี่ครับ ไม่มีครับ ไม่รู้จะเอาอะไรอีกเอากรรไกรแล้วกันครับกรรไกรคมๆตรงนี้ครับ ดูครับ ดูครับ กรรไกรก็ไม่มีอะไร โอ้ยกรรไกรก็ ทำอะไรไม่ได้ครับศพนี้ทำอะไรทำกระจกไม่ได้ครับผม ผมพยายามขุดแล้วนะครับผม มันก็ไม่มีครับผม เหรียญบาทนี้ไม่ต้องมีปัญหาเลยครับ มันทำไม่ได้เลยครับกับเหรียญบาทกรรไกรนี่แทบจะทำอะไรไม่ได้ครับ สรุปก็คือคัตเตอร์นี้ ทำอะไรไม่ได้ครับผมกับเจ้าฟิล์มตัวนี้ครับ ดูนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมเช็ดแป๊บ เช็ดก่อน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไม่มีเลยครับผม เห็นไหมครับ ก็คือแบบ กันรอยดีมากเลยครับผมสำหรับราคานี้ผมว่า คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับสำหรับยี่ห้อนี้นะครับผมแล้วก็สามารถกันรอยแล้วก็กันแบบ เวลาเราใส่กระเป๋านะครับเหรียญบาทอะไรตกใส่ผมว่ามันโอกาสน้อยที่จะแตกครับ ก็คือถ้าแตกจริงๆมันแตกยากมากครับฟิล์มนะครับ ถ้าเราไม่เอาแบบ ไปทรหดขนาดนั้นครับแต่สำหรับผม มันคุ้มมากครับแถมอีกอันหนึ่งมาให้เราเลยครับผมสำหรับการติดฟิล์ม นี่ครับผม มาดูในส่วนการ touch screen นะครับที่เพื่อนๆว่าเอ้ย touch screen ดีไหมยังไงเดี๋ยวผม touch screen ให้ดูเลยครับผมอย่างแรกนะครับผมจะไถล ในเฟซครับ นี่ครับ ดูนะครับผม ดู ครับลื่นครับผมลื่น นี่ลื่นไหลครับ นี่ครับลื่นไหล ลื่นครับผม ลื่นแน่นอนครับ มาดูใน YouTube นะครับจะลื่นไหมครับ นี่ครับ เล่นเกมนี้ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับผมเล่นเกมลื่นแน่นอนครับ ทดสอบในการเล่นเกม ROV นะครับผม เล่นไหลลื่นดีนะครับผม นี่ครับการทัชสกรีน ผมไม่มีปัญหาผมการทัชสกรีนทุกอย่างครับผมมีปัญหาเลยครับผม ครับผมไม่มีปัญหาเลยครับ ทัชสกรีนนี้คือลื่นไหลครับผม ผมทำการ test นะครับผมการ touch screen นะครับผมโดยการใช้แอปพลิเคชันนะครับ Multi Touch นะครับผมดูนะครับ อันนี้ 5 นิ้วนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับ ก็ไหลลื่นนะครับผมนี่การสกรีนนะครับไหลลื่นปกติ 5 นิ้วทุกอย่าง ก็ฟิล์มสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ครับผมนี่เลย ปกติเราก็ไม่เกิน 5 นิ้วครับในการสัมผัสจริงๆนี่ครับ10 นิ้วก็ได้ครับผม นี่ครับ ลื่นไหลดีนะครับผม ต่อมานะครับเป็นการเช็คสีนะครับ หน้าจอว่าติดแล้วสีมันจะสดไหม อันนี้นะครับการเช็คโดยใช้แอปอันนี้สีแดงครับเห็นไหมครับ หน้าจอไม่ drop เลยครับ อันนี้สีเขียวนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็อันนี้สีน้ำเงินออกฟ้านะครับ แล้วก็อันนี้ สีฟ้าครับผม อันนี้สีม่วงครับ แล้วก็อันนี้สีเหลืองครับผม อันนี้สีขาวครับ เทาครับผมดำครับเห็นไหมครับ หน้าจอนี้ไม่ลด แสงหรือว่าให้ทำให้แสงมัน drop ในหน้าจอเลยครับผมสำหรับวันนี้ครับ PrePlay ก็ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ